มาพอ ฮะ ไปยัง เดี๋ยวอันนี้เป็นเป๊ะๆอะไรบอล เอารถมาสิ
ได้นะ551
เอารถใช่ไหม เวลาใดเขายังมาเลย เอาพี่ เอาเนี้ยแบบไหนจ๊ะ
เอาเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ของเฮีย ได้เลยครับเฮีย โอเคเฮีย ไปเดี๋ยวแล้วเปล่า
เที่ยง35ครับผม
เราจะพาข่อยมาเอาใบสองไง
3ลูกเนี่ย
นะผู้สาวคนสวยมาเอาจากโม่งรถ ผู้สาวผู้หมดเด้อ
<laughs>
ไม่ใช่ผู้สาวอยากแบบว่า
คนสวยคนสวย
FC
ครับ FC ครับผม
คนสวย
รีบมานะจะได้เข้าในคลิปของบ่าวนิพนธ์ด้วย FC จะได้เข้ามาชมเยอะ
ขอบคุณครับเนี่ยกี่ลูกครับเนี่ยลูกเดียวครับลูกเดียวเนาะ
ๆครับ เหลือ อยู่ประมาณ20ลูก ได้อยู่ ร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองครับ เข้ามาอุดหนุนตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะยังทันอยู่นะ
แล้วก็แจก
บอกเลยว่าขายดีที่สุด ในตลาดธารกรนะครับผมวันนี้ราคาขายก็190 บาทนะ
ทุเรียนครับ
เป็นทุเรียนหมอนทองระยอง 100%
ที่ทานเนื้อแบบไหนครับ
ของแท้
3 โล 3เนี่ย 3 โล 3 627 บาท
ส่วนมากลูกค้าก็สั่งกรอบนอกนุ่มในนะครับผม
โอเค 27 มา
จุด
เที่ยวเนื้อกี่ลูกคะ
จะอร่อย ลูกเดียว
เดี๋ยว เปลี่ยนแมสก่อน ทำไมดูเนี่ย
เรียน
แล้วก็หล่อเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
สนุกสนานไม่ต้องซีเรียสนะ FC
หล่อเหมือนเดิมครับ
หล่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมหัวงอก
เพิ่ม <laughs> หัวงอกมีย้อมสีได้ครับ ไม่เป็นไรครับ
หล่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผมขาวขึ้นมา
เพิ่มน้ำเพิ่มขาว
จ้าเรื่องอะไรครับ
ได้เลือก ถ้าชอบลูกใหญ่นะแต่ต้องดูเนื้ออีกทีนะครับว่าจะมันสวยหรือว่าจะมันถูกใจเราหรือเปล่า เพื่อความชัวร์นะ
เนี่ย
โอ้โห
ครับผม
มากันอย่างนี้เลย มาก่อนเลือกก่อนนะครับ สวยครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการรีวิวสวยๆ
ชูเม็ดเปล่า
เนาะ โอ้ย
เป็นไง
ยั่วๆสวยรีบเม็ดรีบเกิน
เม็ดไม่รู้ว่ามันจะไปไหนนะครับ
จะไปไหนครับ
ทำไมนะเปล่า
มันรีบ
โอเค
<laughs> ถึงโป๊ะ
รับมุกถูกโป๊ะตึงตึง ไม่แป๊กนะครับงานนี้
ไม่แป๊กไม่แป๊ก โอ้โห ยั่วกันเห็น
ไซส์กำลังดีนะครับ
ใช่
ไซส์พอดี3 โล 4 โลไม่เกินนี้นะครับ ถ้าลูกมะหือมาแล้วก็สั่งได้นะครับจะจัดมาให้
อ๋อ
ไม่แพงด้วยครับจะจัดมาให้สวยๆ
ครับ ต้องโทรสั่งนะครับผมตามเบอร์โทรทางร้านนะบ่าวนิพนธ์ก็ขึ้นให้อยู่นะผม เข้าไปกด จิ้ม
อันนี้จะเป็นไซส์พอดีนะครับ ไซส์เบอร์สวยกำลังดี
ครับ
ราคานี้สุดยอดอยู่แล้ว
เข้าไปจิ้มที่ ชื่อเรื่องได้เลยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม
เปรี้ยวกี่ลูกคะ
ลูกเดียว
เดียวจ้าแป๊บนึงนะจ้าพี่ อีกลูกนึง
ครับ
เจ้
เนื้อแบบ
เอาเนื้อแบบไหนคะ
กำลังกิน
กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ไม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ไหม
ประมาณ
จ้ะ
มาดู
อันนี้ลาดำนะครับ
ลาดำ
สวยมากเลยที่แต่ดูมดเจาะอยู่ มันคงหวานมั้ง
มนหวาน
มันคงอยู่นี่
แต่มันเข้าไปข้างในไม่ได้
หมดยังเรียน
ได้อยู่ครับพี่
ได้อยู่เหรอ
ได้อยู่
<laughs>
นี่มีคนเอาอย่างเนี่ย
ยังครับ
ยัง
อันนั้นจะหามกินพรุ่งนี้ลูกนั้นน่ะ
เหรอ
ครับ
ไม่เอาพรุ่งนี้เราจะปอกไงอ่ะ
จ้า
<laughs>
3 โล 7ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ในเข่งอีก
มา
มาดูลูกนี้ครับ เป็นลาดำนะครับ
ลูกนี้แกหาไหมเนี่ย
อย่างสวย
ต้องเจาะดูก่อนคุณพี่แป๊บนึง
เหรอ โอเค
โอ้โห วันนี้อยู่กันสองหนุ่มสองมุมนะครับ
3โล 7
นี่ลูกหนึ่งลูก
จ้า
อันนี้ลูก3 โล 7 703 บาทเนาะ
700ถ้วน
อันนี้ลูกแล้วกันของลูกเนี่ย
จ้าจ้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่
จ้าเลือกไว้ก่อน
จะซื้อไปฝากใครไหม
<laughs> เลือกสวยๆไปเลยนะครับ
วันนี้ไม่ได้ไปฝากใครเนาะ
อ๋อไม่ฝากวันนี้ฝากตัวเองนี่แหละ
ไม่ฝาก ฝากด้วย
วันนี้โลละ90เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ190 บาท
น้อยไปเดี๋ยวให้พูนึง
เดี๋ยวแถม
นี่ครับสองลูกนะพ่อ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกนี้มัน ได้เนื้อน้อยเฮียรักแถมให้ เป็นไงล่ะ บอกเลยว่ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังจริง
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
ๆไม่ดีเปลี่ยน
ไป นี่ลูกไหนคะ มา
ลูกนี้ไปเลยสวยๆลูกค้าชอบเนื้อแบบไหนดูเนื้อก่อน
ดูเนื้อก่อนนะจ๊ะ สูงหรือเปล่า ข้างเข้าซ้ายหน่อยดิ อีกสองคน
<laughs> วุ่นๆหน่อยนะครับไม่เป็นไร ขออนุญาตหน่อยนะครับ
จ้ะ จากโมง
แล้วมาเอาบ่ายสองเลยป่ะ
3 โล 4
3 4
บ่ายสอง
3 4บ่าวรุด
3 โล 4
3 โล 4 646 บาทครับ
โอน อ๋อ จ่ายเงินสด
มาเรื่อยๆ
โอ้โห <laughs> ไม่บอก
เดี๋ยวบอกว่าไง
โอ้โห นี่ลูกค้าเลือกลูกเองเลยนะพอดีเลย
เอ๊ะ ผมจำพี่ได้อยู่นะ
สุดยอดใช่ ไม่
จำไม่ ได้คนเดียว
ในเดือนนะ
ครับ
ผมจะจำแต่
เดี๋ยว
คนหนึ่งผมจำคนหนึ่ง
นะ
ผมไม่จำสอง
มาด้วยกันลูกค้าประจำเฮียรักทั้งนั้นเลยนะครับ
มาอยู่เนาะมาบ่อยอยู่ครับ
นี่ขอบคุณนะครับดูในไลฟ์สดด้วย
อ๋อไลฟ์สด
จาก แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผมใน YouTube ก็มีให้รับชม หลากหลายช่องเลยนะ
ไปดูช่องบ่าวนิพนธ์ด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็น้ำปางเงียบไปแล้ว น้ำปางยังดูไลฟ์สดอยู่นะน้ำปาง
มีไลฟ์สดอยู่ฝั่งนู้นก็ อัปเดตอะไรนะในแฟนเพจอยู่ รับออเดอร์พูดผิดรับออเดอร์ในแฟนเพจอยู่ที่บ้าน
ออเดอร์อยู่บ้าน แล้วก็จัดส่งมาอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วเราก็จัดส่งให้นะครับ
อยู่ที่บ้านก็ได้กิน ช่วงยุคนี้นะ
ยังเหมือนเดิมครับ
ครับ
วันไหนไม่สวยไม่ขายนะครับบอกไว้ก่อน
ใช่ใช่ จะแจ้งในแฟนเพจ อัปเดต ราคาด้วยนะ
ลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้ก็รอก่อนนะเผื่อบางวันมันไม่มี
ครับ
แล้วก็หยุดนะครับ
ใช่ใช่
ช่วงนี้ทุเรียนมันไม่ได้มีทุกวันนะครับ แต่ก็พยายามหามาให้ดีทุกวันแหละ
พยายามหา ให้ได้
ถ้าไม่ดีก็หยุดแค่นั้นเอง
ใช่
ขายไปก็เสียลูกค้าเนาะ
เสียลูกค้าไปอีกใช่ใช่ครับเฮีย
สวยงามพี่
สวยจริงๆครับ
มาพี่สาวกี่ลูก
สวยงามตามท้องเรื่อง
เรียบงาม
กี่ลูกคะ
นี่ไงของลูกเนี่ย
มาดูเนื้อก่อนนะครับ มาบางเลยพี่
สวยงามตามน้องเรียนมาดูนี้ คิวต่อไปก็จัดไป2ลูกเลยนะครับผม นี่ก็ <coughs>
ผมมี
โอ้โห
บาง
ดู
กรอบนอกนุ่มในพี่
เป๊กเลย
แข็งไหม
แข็ง
แข็งดูลูกใหม่นะครับ แข็งดูลูกใหม่
หรือว่าทำอย่างนั้นให้แล้วเดี๋ยวไปพรุ่งนี้กินน่าจะกินได้ไหม
โอ้อย่างดีเลยถ้าทำอย่างนั้นนะพี่
ได้เลยนะครับ
อ่า
ไปกินไปกินไป
ใช่ไปใช่
เอาไปเป็นลูกโอ้โหครับขอบคุณครับ
เปลือกบางมากเลย
ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็พี่ไปนั่นอย่างเดียว
ชิ้นโอเค จ้ามาลูกนี้ อันนี้คือ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนพี่ข้อดูก่อน
เพราะว่าเนื้อมันสวย
<laughs> ครับ
มันติดหามไหม ติดหามไหมพี่ตรงนี้
เหรออันนี้ก็เหมือนลูกนี้ป่ะ
ใช่เหมือนกัน
เหรอพรุ่งนี้ได้ไหม
มาลองกินดูไหม
ไปกินลูกนึง
ถ้าเขากรีดไปยังอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวดูก่อน
มาดูก่อนพี่ดูก่อน
ครับ เพื่อความชัวร์
เปลือกมันได้ เหมือนกันนะเปลือกบางๆเลย
ไปเถอะ
พรุ่งนี้ได้
พรุ่งนี้พอดี
แต่ต้องกรีดไปใส่ไว้ในลูก
หรือว่าเอาเป็น3ลูกแล้วก็ลูกกินวันนี้
มันกินไม่มัน
กินไม่หมด
กินไม่หมดไม่ทัน
กินสองคนเออ
<laughs>
ก็คือเปลี่ยนลูกใหม่ก็ได้
เปลี่ยนลูกใหม่
ครับใช่
เอาลูกนั้น
เอาลูกนี้ไว้ก่อนนะ
เออ
มา
ในเข่งไงมีอีกรถ
นี่ บางอีกแล้วครับผม ทำไมจ๊ะ หมดเลยนะ กินได้วันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
มา2ลูก
จัดไปมาแล้วอ๋อ
ใกล้จะหมดแล้วครับ
ได้หมด
เหลือนิดเดียวแล้วครับ เอาขึ้นมาหมดเลยน้องให้พี่มีกำลังใจหน่อยน้อง
เหลืออีกนิดเดียว
นึกว่ามันหมด
<laughs>
โอเค
บัตร อีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะหมดอยู่
เป็นไงครับ 200กว่าโล
ใช่แป๊บเดียวนะครับ
2 โล 9อันนี้เป็นชิ้น
29
อันนี้แกะ กับ2 โลครึ่ง นี่แกะเลย
บ่ไปเป็นลูกป่ะครับกรีดไปซื้อ
แกะเร็วมึง
อ๋อแกะลูกหนึ่งกรี
พอแล้ว 2 ลูก
ดไปลูกหนึ่ง
แกะลูกแล้วก็ไปเป็นชิ้น1ลูก บ่าวจะอยู่ทั้งหมดร้านไหมเนี่ย หรือว่าจะไปไหนไหมดูก่อน
ไป ชนครับ <laughs>
แล้วแต่อารมณ์
ครับผม มาอัปเดตให้ FC ได้ชม ขายดิบขายดีต้องร้านเฮียรัก เจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหง166ดูครับโอ้โห พี่น้องเอ้ย สวัสดี FC ทางสปป.ลาวด้วยนะ สำบายดีพี่น้อง
คนอยู่สหรัฐอเมริกา
อยู่สหรัฐก็เบิ่งบ่าวนิพนธ์กับเฮียรักมาท่านโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
เรามาดิ
ดังฮะ
มาสองครั้งก่อนครับ
มาแล้วบอกครับ
จะกลับแล้วก็เลยมาอีกครั้ง
อ๋อ ขอบคุณ มากมายครับผมที่
ก่อนจะกลับแกบอกว่าจะมาเรื่อย
จะมาเรื่อยๆขอบคุณหลายๆนะครับผมที่แวะมาอุดหนุนเฮียรักแล้วก็
มาจากอเมริกา
รับชม
บ่าวนิพนธ์เลยเนาะ
แม่นบ่ครับ
แม่นมาจากช่องบ่าว
เพิ่นก็ว่าอยู่อเมริกาเดี๋ยว เดือนมิถุนายนท่านต้นเดือนเดี๋ยวสิแวะไปอุดหนุนเด้อท่านอ๋อมาเลยครับน้อง
แม่นี่ดิ
แม่นบ่
แม่นี่
อ๋อ ขอบคุณ FC จากอเมริกานะครับผมลูกค้า เสียดายบ่าวนิพนธ์มาบ่เจอกันเนาะ บ่าวนิพนธ์ก็ได้มาอัปเดตเฉพาะวันหยุดเนาะครับ โอ้โห
เป็นไงล่ะ
สวยจริงครับ เนื้อกำลังกินเลย
เดี๋ยวนะ มัดเลย เขาตู้ชั่วคือเขาก็สิราคาดีนะ
เอามาจอดก็ได้จอดได้
จอดได้ที่จอดเลย
จอดได้
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวเอง มาครับทุเรียน สวยทุกวันครับ
เรียนนะครับ อันนี้แบบไหนครับ
190แล้วเหรอครับวันนี้
ใช่
ครับ
ลดพิเศษให้เฮีย
ครับ
ทุเรียนมันชุกชุมมากก็เลยลด
ครับ
ยังอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมนะครับผม
กลัวลูกค้าหนีชุกชุม
เอา ผมลูกดี
เอาเนื้อแบบไหนเนี่ย
ๆกรอบนอกนุ่มใน
เป็นชิ้นไป
ครับกรอบนอกนุ่มในครับ
ครับเนี่ยแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้กำไรเยอะหรอกเฮียก็ลด
ครับ
ไปนิดหน่อย
ก็เดี๋ยวน้อยลงไงแต่ก่อนโอ้ย เต็ม
เต็มเลยครับผม
เข่งเลย
รถอ่ะ800 โลก็หมด ก็สวยเลยพี่
ไม่ต้องแหวกมันก็ได้มั้ง
ไม่แหวกใช่ไหมไปอย่างนี้เลยนะ
ไม่ต้องแหวกเลยเดี๋ยวมดขึ้น
เดี๋ยวพี่แหวกก่อนนะ
ไม่ต้องอ่ะจะไปกันจัดการเอง
จ้าจ้า ไป
เดี๋ยวตีตรงข้างคิวนึง
จากหน่วยปางจากหน่วย
ขอสองแม่ค้าสามลูก
เออ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
คิวผมหรือยัง
ของเฮียเอา
กรอบนอกนุ่มใน
เฮียก็บอกว่าจัดไปกรอบนอกนุ่มในนะครับผม
ลูกสวยมาเลย นี่พี่รักแม่พี่แป๊บนึง
เออได้ครับ
บอกเลยไหมพี่หรือว่าช่างก่อน
บอกเลยครับบอกเลย
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
3 โล